โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม XDefiant กันทุกคน ยินดีต้อนรับ
Started
Start ดินั่นมันอะไรอะมามาลูบูลูลูบูลูลู
อืมบลาบู
มันไม่ใช่ลาบูบูหรอกมันเป็นมาลูบูลูบูบู
<chuckles>
กูจะโดนด่าไปเนี่ยล้อชื่อเขา ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยนูโดลก๋วยเตี๋ยว
ดูเดลเพล
อะล่ะเดอโรซ่าทำอะไรได้นะ
เดโรซ่าก็ยิงโดนไฟกับไอ้ขว้างระเบิดไฟลงพื้น พื้นนี่คือตีนมึงเลยอะรอบตัวมึงจริงๆเล็งไม่ได้
ไอ้ มารีทำอะไรได้นะน้ำส้มอะหายตัวปะ
มาลีไหนวะมาลีใครนะอ๋อมาลีเออหายตัวหายตัวกับด้านซ้ายหายตัวด้านขวาสแกนศัตรูรอบ
อ่ะได้กูหายตัวดีกว่ามาแล้วกูเลือกปืนอะไรดีอะปกป้องกูด้วยกูกูยังคงใช้กระต่ายลองข้อมืออยู่เพราะมันสบายอ่ะอุ้ยเป็นไรตายอ่ะเพื่อนเราไปสบายแล้วหนึ่งอุ้ยแม็กมี่กูอยากไปสบายมั้งไม่ดิมันต้องไปสบายกูหวังดีกับคนอื่นคนอื่นต้องไปสบายโอ๊ยนี่ไงไปสบายละนี่คือเลือดกูเพิ่มเองเหรอแล้วใช้ disguise suit ยังไงโอเค I see
ๆกด E
I see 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 I use it I see I see I see อ่ะมันเห็นกูมันก็ see เหมือนกันมัน see กูเออเป็นนก
<chuckles>
เฮ้ยกว่ากูจะกูใช้ ulti ได้ในอีกสิบเก้าวิอุ้ยอย่ามาอย่ามา body block ตอนนี้เราเหมือนจะแพ้เลยว่ะไม่เหมือนเราต้องแพ้แน่ๆทำไมเราถึงสิ้นหวังจังวะเพราะกูนี่อุ้ยเพื่อนตาย
โอ้ย
เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายเอาหายไปแล้วอุ้ยห้องเอ้ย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 อย่าใครฆ่ากูอีกอะอันนี้มันอะไรอะเดธแมทหรอ
อ่ายึด point
ฮิตพอยต์โอเคได้อย่างน้อยเราก็ได้เอ้ยมีบิกิตตรงนี้ตัวหนึ่งไม่ไม่ถนัดเลยย่อโอ้ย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 อุ้ยมันจะตายอยู่แล้วตัวนั้นอะไอหอมหัวใหญ่อะหอมหัวใหญ่กับขิงอะ
<chuckles> โอ้ยใหญ่จริง
ไม่รู้ใหญ่แค่ไหนแต่น่าจะใหญ่อยู่
หอมหัวใหญ่เลย
จริงหอมหัวใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลยไปไหนแล้วอะอย่าให้เห็นนะอุ้ยนี่เห็นแล้วอุ้ยเอ๊แม็กซ์แม็กมี่โดนกูเฮ้ยฝั่งเราตีตื้นมาแต่เดี๋ยวกูดึงลงให้ไม่ต้องห่วง
<chuckles>
แบบไม่ต้องห่วงเลย no worry เลยเดี๋ยวกู you can't see me เฮ้ยเฮ้ย
มันยืน
you see me you see me again
โอ้โหเยอะจังวะตรงนี้ไอ้สัส ไปยึดที่อื่นก็ได้เวน
ฮะ now you see me now you don't เอ้า วิวิกฤตออกมาแล้วเก่งมาก ระเบิดเหรอตั้มเฮ้ยตรงนี้นี่หว่า <laughs> กูเห็นระเบิดอยู่ข้างหน้าตากูจะบอด
<chuckles>
หมายถึงกูตาบอดป่ะวะเนี่ยทำไมกูถึงเพิ่งมองเห็นเมื่อกี้ อือหือ ใครตายวะกูไม่รู้กูไม่เกี่ยวกูไม่ผิด แบบกูไม่ผิดจริงๆกับการตายนี้ อุ้ยอุ้ยระเบิดตาม ระเบิดแรงมาก แล้วกูจะใช้ shotgun ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
<chuckles>
อุ้ยมันต้องได้ยินเสียงกูเดินแน่ๆมึงไม่เห็นกู เฮ้ยงงดิงงเฮ้ยกูงงเหมือนกันกูงงเหมือนกันกูทำอะไรอยู่เนี่ยเฮียกูเลือกสอบกูเลือก เฮียกูย่อไม่ได้ย่อได้กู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 ย่อไม่ได้กูย่อ กูใจเย็นกู
<chuckles> เฮียโรแม่งโคตร
ก็ไอ
ปั่น
อุ้ยกู reload กูขอโทษกูขอโทษตัวเองเนี่ยกูไม่ได้อยากจะ reload เลย เฮ้ยอีกแปดวิ
ไม่ได้ยิงไม่โดนเลย
now you can see me แล้ว โหเฮียเก้าสิบห้าชนะไปเถอะเอ้ยเท่าไหร่วะทั้งหมดไม่เกี่ยวเกี่ยวเวลา
ลุกขวายากใช่ไหม
มา now you can see me ละมาวิกูหายตัวได้แค่แปดวิเองเหรอเก้าวิสิบวิ กูจะขึ้นมากูจะโผล่มาละ เอ้ยยิงมันยิงมัน ยิงมันอย่ายิงกูยิงมันระเบิดตั้มตั้มตั้ม เอ้ยตั้มกูตาย กูโดนนัชชาค่ะ
<chuckles>
คืออะไรอะ
อย่างที่บอก
ใครไม่รู้สึก
ใครไม่รู้สึก what the fuck
อุ้ยอุ้ยอุ้ยของหัวใหญ่ กูไม่น่าวิ่งเข้าไปแบบโง่ๆเลยกูขอโทษเดี๋ยวกูวิ่งดีๆละ นี่ไม่กูจะวิ่งเข้าไปโง่ๆเหมือนเดิม
<chuckles> กูขอวิ่งเข้าไปโง่แบบเดิมแล้วกัน
เพราะกูหายตัวได้แล้ว เอ้ยมึงเห็นกู ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ่าละ อ่าละกูเห็นมึง กูเห็นมึง ไม่รู้มึงเห็นกูไหมแต่กูเห็นมึงอุ้ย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  ปั๊บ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  ตัดตัดตัดเอ้า อยู่ดีๆมันก็แบบโดน ankle breaker แล้วก็แบบว่าล้มไปแล้ว
<chuckles>
นี่ คนเดิมอุ้ยอุ้ยอุ้ยพุ่งเข้ามาหากูตายซะ เจ้าหอมหัวใหญ่และขิง มันเอาไปทำ
และขิงอีกอะ
เมนู
อย่าลืมขิง
มันเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างเฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยกูกูยังไม่ทันได้ยิงนัดเลย
ไม่นะไอ้ตัวผู้หญิงนี่มันต้องเก่งมากแน่ๆเลยแม่งยิงกูตายหลายรอบมาก
ทุเรศทุเรศเจ้าของหัวใหญ่และขิงอะนะ อย่าไปกลัวมันเป็นแค่วัตถุดิบ เราเป็นเชฟเลยนะเว้ยเราจะกลัววัตถุดิบไม่ได้ กลัวกูบ้างเหอะมึงเป็นวัตถุดิบมึงกลัวกูบ้างเหอะ
เออเออ yeah
เอ้ยเอ้ยตายซะ
ได้กี่ตัวแล้ววะ แปดตัว
กูเหลืออีกกี่นัด
ไม่ดินอกนั้นกูเอาโล่กระแทกหมด <chuckles>
อุ้ย ข้างหลังเนี่ย โหรับไม่ได้อะจังหวะนี้ อุ้ยเพื่อนเราเยอะไม่รู้กูรู้แค่เพื่อนเราเยอะเพราะฉะนั้น
ว้าย
เพราะฉะนั้นกูว่าเราได้เปรียบเว้ยเอ้ย
ว้ายโดนโอ๊ย
<laughs> โดนรูดไปแล้วหนึ่งหมายถึงเพื่อนเราอะโดนรูดไปแล้วคนหนึ่งตรงประตูนั้นอะอย่ามา body block กันได้ไหมอะ อย่าทำวิเซอร์อุ้ยใครเขาสาดไฟมา
ร้อนจัง
โหแค่นี้ประเทศเวียงร้อนไม่พอ สาดมาหากันอะไรโอ๊ย อุ้ยกูจะตายเพราะไฟ คนร้อนแรงก็อย่างเงี้ย เอ้า เกิดอะไรขึ้นกูไม่ get สักอย่างโอ้ my god กูไม่เคยพูดอย่างเงี้ยแบบเกมยิง
วิ่งวิ่งวนอยู่ในเมืองไอ้ในห้องเป็นเหี้ยอะไรอย่าง
ๆเอ้ย เอ้ยเออตายเออตายอ้า กูก็ moving เหมือนกัน moving เหมือน capture zone
เอ้ยห้าแล้วขาดอีกห้าตัวโอ้โหเยอะจัง
หมายความว่าไงอ๋อ กู now you can't see me ไป เนื่องจากมึงไม่สามารถเห็นกูได้ยิง ยิง ยิง ยิงเอ้า กูว่ากูอยากจะเปลี่ยนอย่างอื่นที่ไม่ใช่ shotgun แต่เดี๋ยวค่อยกูไม่รู้จะใช้อะไรดีนอกจาก shotgun
มันก็เลือกได้แค่นั้นแหละตอนแรกอะ
วิชอบตรงนี้มากเลยมันรู้สึกปลอดภัยมากนี่อะไรแอปเปิลเหรอไม่ใช่นู noodle noodle keynote มันคือโทรศัพท์รุ่นไอ ให้กูอ่านให้จบก่อนได้ไหม ฮะโอ้ เฮ้ยเราตีตื้นมาแล้วตื้นมาวะ
ตีตีตื่นมาก
ก่อนจะตีตื้นขอตีมึงก่อนเลย โอ้มันตีกู ปืนกูไม่ควรอ่ะเอากูเปลี่ยนนะยอมแล้วยอมแล้วเปลี่ยนปืนก็ได้จ้ะ จ้ะ เชงอโหลดเอาไป ไม่น่าสู้เขาได้นะถ้ากูใช้ shotgun อยู่อย่างนั้น กูไม่ใช่ Reaper ด้วยซ้ำ ulti กูเพิ่งโหลดได้หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรใครใครทำอะไร
<laughs> กบ
กบเหรอกบโอ้ยกูเป็น shotgun เหมือนเดิมเถอะ ให้โอกาสปืนนี้หน่อย โอ้โหกูไม่ให้โอกาสแล้วปืนเนี่ย shotgun เหมือนเดิมเถอะเอ้า ตัว F มันน่ากดสินะ นั่นยึดไปแล้ว Now you can't see me Now you see me Now you don't ไหน เฮ้ยไอหนุ่มนั่นไอหนุ่มนั่นอีกสองวิกูจะเผยตัว กูไม่ได้เผย มันเอ้ยมันจะไป เออมันยิง shotgun ใส่กูเหรอ โอ้ฮิวกูทีฮิวกูทีได้โปรดได้โปรด พระเจ้าพระเจ้าช่วยด้วย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยอบแห้งโอ้โอ้โอ้กูเนี่ยอบแห้ง โอ้โหเกลียม ไปกู พร้อมแล้วที่จะแพ้ ไมค์ไมค์ซาซากี้ ไมค์ เฮ้ในหัวกูกำลังคิดอยู่เล่นมีมไหนดีไม้ตายแล้ว ไม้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 ตายซะ เออไม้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 ใครยิงกูไม้ อุ้ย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 ตั้มมันเนี่ยตั้มตั้มสวัสดี
<chuckles>
อุ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยโดนอะไร
เหรอ
อุ้ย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 กูนี่กูยึดจริงๆปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ยึด
อุ้ยอุ้ยยึดจริงยึดยึดจริงไม่ยึดเล่นไม่ยึดปลอมไม่ยึดหลอก
เดี๋ยวเราคุมมันอีก
ยึด point
เจ็ดวิ
เจ็ดวิ เจ็ดวิเอ้ยอุ้ยระเบิดมันมันจะตั้ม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 
อ้ายร้อน โอเค
โอ้ยตั้ม
ไม่โอเคแล้วดีกว่า
assist ไม่โอเคแล้วไม่โอเคแล้วแต่เราจะเข้าไปใหม่ เพราะว่า now you see me now you don't ulti กูเพิ่งแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กูจะไม่ได้ใช้ ulti กูจะตายก่อนไอ้เฮ้ย กูแพ้ก่อนแล้ว
อ้า
อ้ากูแพ้
<chuckles> แต่วันนี้เขาเป็นใครกันนะ อิสโด <laughs> อ่านชื่ออิสวาเยอิสวายา
ไม้ ไม้ โอ ซี ที แล้วก็มาลูบ พอละอันนี้เรากำลังหาห้องป่ะหรือว่าห้องกำลังหาเรา
หาห้องใช่เรากำลังหาห้องที่กำลังหาเราอยู่
เรียกได้ว่าเราหากันและกันเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 คนเด้งเข้ามานั่นมันไม้ มันจะจะจะยี่มันคนเดิมเลยแล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วมันมีคนเล่นอยู่แค่นี้เหรอกูถามจริง
<laughs>
หอมหัวใหญ่และอะไรนะขิงทำไมต้องและขิงวะ
แล้วกูดู challenge ยังไงเนี่ย
เราสามารถพิมพ์ถามเขาได้ไหมว่า why have to be ginger
Onion and Ginger
why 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 this combination ทำไมจะต้องเป็นคู่นี้ตลอดเลยสินะ
หอมขิงหอมแอน
midway escort escort อะไรอ่ะให้กู escort อะไร escort มัม
เยลโหลดแน่เลย
<laughs> กูไปส่งแม่ อุ๊ยอะไรอ่ะหมัวหมัวซ้ำหา
<chuckles> ไข่ต้มมวน
ติดใจ แฟนทอมทำอะไรได้มีโล่
ชอบแฟนทอมโล่อะ
ไม่เป็นไร
แม่งฟันเด้อเอาโล่กระแทกหน้าเขา ปืนแค่นี้ยิงใครไม่เคยตายเลย ก็ไฟอะ <coughs> ไม่รู้เหมือนกัน skill มันใช้ง่ายมันเผาพื้น
เฮ้ยกูถามจริงไอ้ไอ้นั่นมันไอ้นี่ยังไงอ่ะ
ไอ้นั่น
มันสไลด์ได้
กดกดวิ่งอยู่แล้วกดนั่ง นั่งขณะวิ่ง
โอ้โห
ปื๊ด
เฮ้ยนี่คืออะไร escort มันใช่ไหมเหมือนหมาเลย
รอรูดตรงนี้เหรอ
ให้กู escort หมาเหรอโอ้ว่ามันยังให้กูเอส
ไม่มันมาก่อนเราเรา defense
อ๋อ โอเคโอเคไอโอวัดมันยังให้กู escort รถไอ้นี่ให้กู escort หมา กูเปลี่ยนปุ่มวิ่งเป็นแบบเดินหน้าสองทีได้ปะเหมือนโอเวอร์วัตอะไรเงี้ย เอ้ยไม่เหมือน
<laughs> เหมือนไมน์คราฟ
ไมครับ โอเคขอบคุณที่ตายให้นะเพราะถ้าไม่ตายกูก็คงตายแล้วแหละ
Lethal force
อุ้ยอุ้ยมัน escort หมากันอยู่ อุ้ยอุ้ย เจนี่อีกแล้ว ชิบหายอะเขาต้อง escort escort กันอุ้ยเจ๊ กูไม่ทันระวังกูเกาคางอยู่เจ๊ก็โผล่มา
<chuckles>
มันเป็นรูปหมานี่หว่าเพิ่งเห็นบนหัว ไม่ไม่มีใครเห็นกูจบ จบที่ตรงนี้ ยังไม่มีใครเห็นกูอีกต่อไป รวมถึงอีดอกนี้ด้วยเจนี่ด้วย แล้วก็ใครมีใครอีกไหม มีอีกมีอีกนี่ โอ้ยในที่สุดเจนี่จบ จบกูกูสัตว์เก็บเพื่อนมึงเกือบหมดทีมมึงจบกู ไม่จบแล้ว มันแฟงได้ อุ้ย <laughs>
<chuckles>
เข้ามาขนาดนี้กลับบ้านไปไหว้พ่อไหว้แม่กูเลยปะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ เค อ่ะใช้ไปคนเดียว อะไรอะอะไรยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะอะไรอะอะไรอะมันถึง point แล้วเหรอ
แล้วมันดันมาได้แล้ว ดันมาได้ถึง point แรกแล้ว
Oh my god Oh my god Oh my god
นี่ point สองเราสินะ
เอาจริงบ้านเราไม่ปลอดภัยอะเกมนี้กูออกไปเจออีเจ๊แล้วกูช็อกมากเลยมาได้ไง
<chuckles>
นี่ปีนได้ด้วยเหรอเฮ้ยปีนได้ด้วยโอ้ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยนี่อะไรอะมัมมี่อะ
มัมมี่
ทำไมทำไมทำมืองั้น น่ารักชะมัด อะไร เฮ้ยเอ๊ะ ใช่สิ
นี่ พี ไนน์ตี้ มาแล้ว
เฮ้ยมีพี
พี ไนน์ตี้
ไนน์ตี้เอา พี ไนน์ตี้ มาจากไหนอะ
ไอ้นี่มา เสาเควส พิวไฟสิบตัว
ได้ได้ได้ เดี๋ยวทำมั่ง ใช้ตัวไฟเหรอ ธาตุไฟ ร้อนแรง แรงอีก ไปไหนวะ เอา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 
<chuckles>
onion เอาไม่ใช่อย่างน้อยกูก็ไม่ได้ตายด้วยหอมหัวใหญ่และและขิง กูตายด้วยแค่หอมหัวใหญ่อย่างเดียว
โอ้ยอย่างเดียว
ใช่หอมหัวใหญ่อย่างเดียว อาจจะเป็น onion and ลิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออนเนียนจัง
หุยหุยกูสู้เขาไม่ได้กูสู้เขาไม่ได้ไม่มีปืน กูต้องหายตัวแล้วไปแฝงข้างหลัง กูเป็น Reaper โอเคไป Reaper หายตัววิ่งหายตัววิ่ง Reaper หายตัววิ่งหายตัววิ่ง แล้วจะหายตัวทำไม นี่คืออะไรอะตด ปูดปูดปูดโอ๊ย
<laughs> แล้วกูเห็นว่าไอ้สัตว์เอ้ย
เหม็นจัง ตดแรงอยู่นั่นแหละ
<chuckles>
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมาทำไมเนี่ยมาทำไมตรงนี้ แม่งจะถามว่ามาทำไมให้อายบ้านนาแล้วน้องไม่ต้องกลับขึ้นมาอุ๊ย ตอนจะไปไม่ลาหน้าหนีหน้าหนี หน้าหนีปล่อยกู
ไม่กระสุนหมดแป๊บนึง
เออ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 เอากูไปเอากูเอากูไปให้หมาบัง
ขอเวลานอก
ไปตายให้หมาแดก Now you see me now you don't โอ้ย now you see now you don't now you see now I don't see me อุ้ยตั้ม
<laughs>
ใครคือตั้มอ่ะ
เออ
อู้สนุกเหมือนกันนะเนี่ยก่อนที่มันจะพัฒนาจากร่างกายเป็นเกมหมา
<chuckles> ก็เลยจะกลายร่างพัฒนาเป็นเกมหัว
วิ่ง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 กูวิ่งวิ่งวิ่งแบบแบบพี่ตูนโอ๊ย ตาม วิ วิหอมหัวใหญ่ ยักษ์ก็เหมือนหอมหัวใหญ่มันมี <laughs> หลายชั้น
<chuckles>
ไม่เคยได้ยินอ่ะยักษ์กินคนก็เหมือนหอมหัวใหญ่
ทำไมมีหลายชั้นวะ
ไม่รู้ต้องถามเชรคว่ะ <laughs> มันบอกว่ามันมีหลายชั้น Now you see me now I don't see myself อุ้ยตกใจวิสกูปกูเกือบยิงมึงแต่ก็ไม่เป็นไรมึงไม่ตายดีแล้ว
เย้
เว้ยกูตายหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์หกสิบเก้ามันยังคง continue ที่จะ process ไปเรื่อยๆเราเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้า อันนี้คือมันได้อีก point หนึ่งแล้วเหรอหรืออะไร
เออ ใช่ ได้ point แล้ว
มึงจะเอากี่ point อะชีวิตนี้
สาม point
โอเคขอโทษอุ้ยกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยกูเจ็บจังเลย Now you see me now you don't now you don't even see me and I don't even see myself เฮ้ยเราไป
โอ้ย มันเอาปืนไฟยิงกูเลย
อุ้ยมันเอาปืนไฟยิงกูยิงด้วย เอากูไปเอากูไปเอากูไปเก้าวิกูใช้ ability ในการหายตัวได้ ability ability อุ้ยอุ้ยอย่ามายิงแอมมี่อย่ามายิงแอมมี่แอมมี่อย่าไปยิงเขาอย่ามายิง
ว้า
กูบอกว่าอย่ามายิงแอมมี่กูบอกว่าอย่าเอ้า
ว้าย ระเบิด
ยิงกูทำไมเนี่ย
เออ ยิงกูด้วย
เออไม่เราต้องแพ้เราแพ้เราจะแพ้ถ้ากูไม่ชิงเอาโหลดเอาชิงโหลดเอาเราชนะเลยงี้เหรอไม่มีทาง
<chuckles>
กูแค่เปลี่ยนจากปืนที่ถนัดเป็นปืนที่ไม่ถนัดแล้วเราจะชนะ
ปืนที่ถนัดน้อยกว่า
ใช่เราเปลี่ยนเป็นปืนที่ถนัดน้อยกว่าแล้วเราจะชนะ ไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุใดเหมือนกัน
ไปเลยเจ้าแห่งเพลิง
เฮ้ยมันยิงโดนกูหมดเลยยิงโดนกูทุกนัดเลย ทำไมอ่ะทำไมให้กูคนเดียวทุกนัดเลยทำไมไม่ให้คนอื่นบ้าง ใจร้ายว่ะคนอื่นจะน้อยใจรู้ไหมเนี่ยมันนอนได้ไหม
นอนไม่ได้
โอ้โหกูจะบ้าตายโหมันไม่น่า หอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่มันยิงระเบิดใส่กูมันยิงมันโยน โอ้โหกูไม่สามารถว่ะ
คอนเทสต์คอนเทสต์
contest เลย contest เลย contest กันเลยกูไม่เกี่ยวละ
ไม่นะ เอือ
โอ้โหมันจะชนะบ้างไหมเราจะอยู่ฝั่งเดียวกับหอมหัวใหญ่บ้างไหม
<chuckles>
Time to be เจ็ดนาที
ดูดิ มันจุดพลุฉลองด้วย
ฉลองความยอดยับ
เฮ้ยอ้าว กลายเป็นฝั่งตีแล้ว
อ้าว
เราต้องทำให้ได้เวลาดีกว่านะ
มันยังไม่จบเหรอ เราไม่แพ้เหรอ
กูดูว่าเล่นรอบเดียวนะ
ทำไมกูจะต้องอยู่ทีมเดียวกับมาลูลูลูมันก็ไม่ได้แย่นะแต่กูอ่านชื่อมันไม่ได้
<chuckles> เออ นั่นแย่มากเลย
<laughs> ทำไมกูถึงอยากจะอ่านชื่อมันเนี่ยเกมนี้มีใหม่อะพุทธทอ เอ้ยเฮ้ยมีใครได้ยินกูปะวะ
อืม กดเค โอ้ ว้าว ได้ยิน น่าจะได้ยิน ได้ยิน กูได้ยิน
โอ้เย้
ว
อุ้ยกูหายตัว โอ้ no กูกูหายตัวกูหายตัวเพื่อ อีกสี่วิเกมจะเปิดนั่น cooldown กูเป็นสามสิบวิ
<chuckles>
มาดูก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 ูตายแล้ว
บือ
ไอ้มาลูลูของกูอะไม่รอดแล้ว ใครสแกนใครสแกน เด็กสแกน อ่า ทำไมมันเงียบจังอะอุ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอุ้ยเรียบร้อย อุ้ย เล่นทนายเลยเหรอ เออเราไม่ให้เล่นทนายให้เล่นอะไร ยังไม่ได้ลองเล่นทนายนะเนี่ยเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากปืนที่กูถนัดที่สุดเอ่อเป็นปืนที่กูไม่ถนัดที่สุด เฮ้ยกูกำลัง escort หมาอยู่ต้องปกป้องหมาตัวนี้นี่คือ motivate ในการเล่นเกมนี้
ว้าย
ไม่มึงไม่เห็นกู ใครจะ escort หมา escort ไปกู escort หอมหัวใหญ่และขิง อุ้ยเจ๊ หอมหัวใหญ่และขิง มันสามารถมีทำแชทโลกได้ไหมกูอยากรู้จริงๆนะว่าหอมหัวใหญ่และขิงมันเอาไปทำอะไรได้บ้างเมนู โอ้ my god กูต้องทำใจก่อนตอนนี้ อืมเอ้ย อุ๊ยอะไรอะตั้มเพื่อนกูลงมานอนกองกับพื้นนั่นหมายความว่าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดกูต้องไปก่อนก่อนที่มันจะอุ้ยกูฉลาดนะเนี่ยเอามือขึ้นมาบังด้วยแต่มันไม่ช่วยอะไรเลยขอบคุณตัวละคร มันไม่เห็นกูแล้ว แค่นี้มันก็ไม่เห็นกูแล้ว
โอ้มันเอาลูกซองต่อหน้ากู
แค่อุ้ย หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่แล้วขิงเห็นกู
<laughs> โอเคขิง นะ
ขิง โซล่าพาร์ค ซัก อุ้ยมันมีแต่โอ้โห เฮ้ยใครอะปั๊ม
โอ้ยมันวิ่งมาเจรานิโมแล้วก็ระเบิดตั้ม
Holy shit ไหนๆ let me try sniper preset โอ้โหน่าเล่นเหมือนกันเนี่ย อะไรอะ shift to hold breath เอ้ยกั้นหายใจได้ด้วย <laughs> กั้นมากๆตายว่าตัวละครเออเลือดหมด
โอ้ย
<laughs> มีปะเอ้ยเลือดได้หมดอะไม่หนุกเลย
ก็ในตัวใจ
มันกั้นได้นานแค่ไหนอะมาดูมึงปอดใหญ่แค่ไหน อ่ะเดี๋ยวกั้นเพื่อน เอ้ยแบบ อะไรอะอะไรอะโอ้เกมนี้ดูยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย หายใจไม่ออกอะ โอเค อุ้ย เอาอันติมันรีทุกครั้งที่กูตายเหรอ หรืออะไรหรือไม่ใช่
น่าจะเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนอะไรมั้ง
อ๋อโอเคโอเคไม่น่าเลยกู เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสนุกเลย ก็สนุกไหมก็สนุกแหละ เออนี่ไปแล้วหนึ่งมาแม็กมี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ
วิ่งไกลอะเอ๊ะ
ไม่ได้ใกล้ความเป็นจริงสักเท่าไหร่เลยไหมเฮ้ย อุ้ย เจแม็กมี่เก่งจังอะ แม็กมี่ it's me แม็
ดอทไหม ดอ
เฮ้ยดอทเฮ้ย
กมี่
ทไหม
ดอทเอาดิเอาดิเอาดิ
ถามแค่นี้แหละดอทไหม
เออ
ใจหมดเลยตกใจหมดเลย
เออได้ ได้ได้ใจเย็น
<laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าคนในเกม
เกมไหนวะ
ออกเลยปะล่ะ
แป๊บนึงไม่เล่นให้จบก่อนเนาะ
เล่นอะไรวะ
แอมมี่อ่านดิ
X XDefiant
มันอ่านงั้นนะโอเค ไม่เชื่อมึงไม่เชื่อใจ
เชื่อมั่นเดี๋ยว
เชื่อมั่นเอาไม่เชื่อมึงละ
เนี่ยเราสู้ไม่ได้หรอกออกเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้แล้วแต่
ให้จบกันดิ เราจะแย้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย
จอกโง่
เฮ้ย เฮ้ยเราเอ็ดขวดหมาได้แล้ว
แพ้แน่
อุ้ย หอมหัวใหญ่และขิง
โอ้ยวันนี้วันนี้แบบ วันนี้ได้จีมาสามคน
นี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
เดือดอะ
อ๋อระเบิด แล้วเพิ่งมากดตอนนี้อะนะ
แบบได้จีมาสามคนนะพี่ผมโคตรเดือด
เดือดอะไรขนาดนั้น
โอ้ยหมา
เย
หมาล้ม
้
ม้ม
หมาเป็นลม หน้าคว่ำเลย
หมาเป็นลมขมเป็นยา
หมาเป็นลม
หมาเป็นลมล้มพับว่าอะไรเนี่ย เออ
Onion and Ginger เชี่ยได้ที่หนึ่งได้
หอมหัวใหญ่และขิง
Play of the Game
หอมหัวใหญ่และขิงได้ Play of the Game มีให้กดให้หอมหัวใหญ่และมามาเราต้องกดกันเองฟาร์มฟาร์มแต้ม
วะมึงอยู่ไหนเนี่ยโอเคเจอแล้ว เย้
โอเคไปละ ไปเจอกันอาทิตย์หน้า